มีหลายคนหลายหลายหลายคนยูทูบเบอร์หลายๆช่องที่ไปส่งน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ช่องแอดสิบ่คือช่องอื่นในนี้โดยเด็ดขาด เพราะแอดจะพาพ่อพ่อแม่แม่อ้ายเอ้ยน้องทุกคนเว้าหนัวหัวม่วนกันว่าเป็นจังใดป๊าดนางเอกเบียร์ พี่เบียร์ ไม่มาถ่ายคลิปเหรอ อ๋อ เอื้อยเราบ่ว่าง คันเอื้อยเราว่างเราก็มาถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง แต่มื้อนี้เอื้อยเราบ่ว่างเราก็เลยบ่ได้มาจังซี่แหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นเป็นจังใดล่ะ อันบ้านพ่อพ่อแม่แม่อ้ายเอ้ยน้องทุกคนฝนตกบ่แถวนี้ มืดมาแล้ว <laughs> ฝนบ่ตฝนบ่ตกดอกเขาให้แสดงถึงตีห้ามื้อนี้พ่อโจเพิ่นให้เลิกไว้ เพราะว่าสิได้เข้าไปบวงสรวง บวงสรวงอันภาพยนตร์นั่นแหละหนังหนังสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรื่องคายอ้อนั่นนะ อันนี้แอดก็สิขอ ขอโอกาสเชิญชวนพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องทุกคนมาร่วมสนุก ร่วมเป็นสักขีพยานในการสร้างหมอลำ ในการสร้างของหมอลำเด้อ มื้ออื่นเจอกันที่โดมสาวน้อย ผู้ใดเห็นแอดก็ทักทายแหน่เด้อ บักน้อยๆนะ บักน้อยๆที่เลาะเลาะถ่ายคลิปชื่อว่าแอดนะ อยู่โดมสาวน้อยนะ คันเห็นก็ทักทายแอดแหน่เด้อจ้า ตอนนี้น้องยังบ่ทันออกมาเด้อ เฮามารอลุ้นกันดีกว่าว่ามื้อนี้น้องสิใส่ชุดหยัง หรือว่าบางคนบางคน พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนลองทายดูว่าสิว่าน้องสิใส่ชุดหยังมื้อนี้ แล้วมารอลุ้นว่าสิถูกหรือบ่ถูกรอลุ้นกันเลย ตอนนี้น้องใกล้จะออกมาแล้ว เพราะว่าพี่หมอนอิงเราก็ออกมาแล้ว คัดนี่ไงนางเอกเบียร์เว้ายังบ่ทันสุดความมาแล้ว นี่ พี่หมอนอิงมาเอาธูปออกมาแล้วก็แสดงว่าน้องอุ๋งอิงสิออกมาแล้ว แต่ละมื้อพี่หมอนอิงก็สิออกมาจุดธูปรอน้องนี่ แสดงว่าแต่งตัวใกล้จะเสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอ้ยัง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 แทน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 พ่อโจแล้วก็เซตคอนเสิร์ตแล้วแล้วก็กลับไปเคลียร์งานอยู่บ้านพัก เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าบ้านพักมีบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานใหญ่โตมโหฬารมาก เฮ้ยพ่อ นี่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านดีออกมาแล้วแทนแดนแดนแทนแทน ชวนใหม่อีกแล้ว เห็นไหม ถ้าผู้ใดอัน ถ้าผู้ใดติดตามน้องอุ๋งอิ๋งจะได้เห็นแนวแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตลอด เพราะว่านางใส่ชุดใหม่ตลอดเลย ปัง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 มีแต่คนตัดมาให้ บางเทื่อกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตัดมาให้ บางเทื่อกับแม่หน่อยตัดเองจังซี่นะ ปัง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 ไปด้วยกันครอบครัวสาวน้อยเฮาเนาะ แล้วก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับ นี่ชุดใหม่เด้นี่ ตาฮักบ่ คันตาฮักก็คอมเมนต์มาแด่ หรือว่า หรือว่าทุกคนว่าคิดว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มา ตาฮักตาแพงปานนี้ นี่ มื้อนี้พ่อโจเลากลับไว น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยบ่ได้ไปไหว้พ่อโจ ก็เลยไปไหว้พระแทนเนาะ <laughs> ไหว้แม่ ไหว้แม่หน่อยแล้วก็ไปไหว้พระแทน บ่ได้ไหว้พ่อโจ เพราะว่าพ่อโจเลากลับเร็ว เลาฟ้าวไปเคลียร์งานอยู่โดมสาวน้อยพู้นล่ะ ป๊าด น้องอุ๋งอิ๋งแบบเป็นสาวแล้ว
เอาไปแล้วบอก ถ่ายภาพนิ่ง ให้สวย ให้สวย
มันโดนไฟเนาะ
งามบ่
งาม <laughs> นี่น้องไปแล้ว แอดก็จะไปแต่งตัวขึ้นโชว์ของน้องกัน ไปเจอกันบนเวทีเลยเด้อครับ อ้าย เพลงสุดท้ายเพลงหยัง เปิดให้แน่ เออ นี่ตอนนี้น้องไปแล้ว เดี๋ยวจะไปหาน้องกัน นี่จะไปส่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เรามาเจอกัน คิดว่าจะบ่ได้มาส่งนางฮอนไฮโดรลิก เพราะว่าฟ้าไปแต่งตัวขึ้น <laughs> แต่ที่จริงมันยังมีอีกเพลงนึง ก็เลยมาส่งฮอนไฮโดรลิกกันแล้วกัน ดูเป็นสาวเนาะ ดูนางแบบโตขึ้นเป็นสาวแบบสาวน่ารักน่ารักเนาะ
ไม่ไม่นางน่ารักอยู่แล้ว น้องน่ารักอยู่แล้วแม่
มันชอบใส่ชุดสีเขียวๆนะงาม ตอนนี้น้องก็รอ
ไม่รู้สิแต่ว่าพี่ชอบน้องใส่ชุดสีทองกับสีน้ำเงินอ่ะ
รอขึ้น อ๋อ
แม่
งาม อ้าวพี่มอนอีก
จำชุดนั่นอ่ะสีขาวอ่ะ
คนใหญ่นะบอ
มันเลย ใช่มันดูบริสุทธิ์ผุดผ่องมันดูนางพญาอย่างเงี้ย
แพงดีเนาะ ตาฮักตาแพงเนี่ย
แต่บอกว่าเพิ่นใส่ชุดหยังก็งามเบิดเด้
บ้านเอาเนี่ย ใส่ละคืออย่าง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมที่จะขึ้นแล้ว
อย่าลืมเด้อมักวาวข้างล่างเด้อ
ชีวิตเยลมนานา ก็คือพาเสียงเพลงยอมนำฟังแต่เราความรักจำจำเขียนดูทนทำเก็บงำมาหลายปี หมดทุกคืนแล้วต้องมายืนราเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะนี้ บรรยากาศยังตายเอวก็ดีสายให้ความดีคุณละเจตนา โอ้ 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 โอ้ละนา เจ้าเด้อคนพี่เด้อ มีเอวสายเอวนะจ๊ะ สุดยอดอีจ้าด้านหน้าเวทีจ้า บัดนี้ยีลำแค่เรา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยสั่งพันมีเอาใจ เป็นหน้าที่ที่ต้องใช้การโทรตั้งแต่เราโตจะหาดูกันแค่นา มาแดงแดงและแววแววตาใจว่าไปดูออกไปที่พัทยาบ้านโพ เอวหวานหวานจ้า บัดนี้เยลำแกเรา ผมยาวสีขาวเงาจัง